สจ.สมควร ชูไสว จัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระเนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 73 ปี เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002 TV ค่ะ
เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2567 เวลา 10 นาฬิกา ที่บ้านชูไสว ซอยวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ หมู่ 2 ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ สจ.สมควร ชูไสว ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ จัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระเนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 73 ปีให้กับตนเอง โดยได้นิมนต์พระภิกษุสงฆ์จากวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์จำนวน 10 รูป นำโดยพระมหาสมิทโชติโก เจ้าอาวาสวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์มาเจริญพระพุทธมนต์ประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ โดยบรรยากาศภายในงานนะคะ เป็นไปอย่างเรียบง่าย มีกำนันสดชูไสวที่ปรึกษาประธานสภาเทศบาลตำบลบางปู พร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 ตำบลบางปูใหม่ สมาชิกกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้า กลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าพัฒนาสำโรงเหนือ และญาติสนิทมิตรสหาย เพื่อนพ้องน้องพี่ที่ให้ความเคารพแก่ครอบครัวชูไสว เดินทางมาร่วมพิธีทำบุญและมอบกระเช้าของขวัญ ร่วมอวยพรเนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 73 ปี สจ.สมควรชูไสวกันอย่างคึกคักนะคะ โดยมีนางอารมณ์ชูไสว สท.เกษรินชูไสว สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางปู ผู้ช่วยอรุณชูไสว ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 2 ตำบลท้ายบ้านใหม่ และครอบครัวชูไสวร่วมให้การต้อนรับค่ะ
ในโอกาส อายุวัฒนมงคลคล้ายวันเกิดท่านสจ.สมควรชูไสวในปีนี้ อาตมาภาพในนามของคณะสงฆ์วัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ ขออาราธนา คุณศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายอันมีองค์หลวงพ่อขาวและท้าวเวสสุวรรณปางประทานพรของวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ จงมาอำนวยพรประทานพรให้ท่านสจ.สมควรชูไสว จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ หากแม้นว่าท่านได้คิดปรารถนาสิ่งใด อันเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ขอให้ความคิดความปรารถนานั้นๆ จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จประสิทธิผลสมความปรารถนา แก่ท่านสจ.สมควรชูไสวจงทุกประการเทอญ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ